BMW X1 ราคาต่ำกว่าล้าน อยากขับต้องรีบจองนะคะ สวัสดีค่ะ อา ไอ Marketing BMW Europa Motor ค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ที่ Europa สาขาราชพฤกษ์มีรถ BMW X1 ราคาต่ำกว่า เก้า แสนบาท มาให้คุณได้เป็นเจ้าของค่ะ คันนี้เลยค่ะ BMW X1 สิบแปด i M Sport ค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถคันนี้ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียง หนึ่งแสน นิดๆเท่านั้นนะคะ BSI และ Warranty อยู่ที่ หก ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรค่ะ ยังมีให้คุณถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะคะ สามารถเลือกโปรแกรมขยายคุณภาพการรับประกันรถยนต์ BMW Extended Protect สูงสุด สอง ปี หรือคุ้มครองที่ระยะทาง สองแสน กิโลเมตรได้อีกด้วยค่ะ รถคันนี้จะมีออปชั่นมีอะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ BMW X1 คันนี้หล่อและสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ สีดำเบาะสีแดงมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคัน มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้านะคะ โคมไฟแบบ Xenon แอล ซี ไอ ค่ะ สามารถปรับไฟแบบออโต้ได้ เมื่อเข้าที่มืดไฟจะสว่างอัตโนมัติ และเมื่อเข้าที่สว่างไฟจะดับลงค่ะ และเมื่อดับเครื่องไฟก็จะดับให้เองทันทีเลยค่ะ เครื่องยนต์รถคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมันได้ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร สามารถวิ่งในเมืองหรือวิ่งทางไกลก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ ด้านข้างของรถค่ะ ล้อคันนี้มีขนาด สิบแปด นิ้ว แม็ก M Sport ก้านคู่นะคะ เท่มากๆ มีโลโก้ M Sport ด้วยนะคะ ด้านข้างตกแต่ง M Sport ราวแหลกเป็นหลังคาแบบ Black High Gloss ค่ะ ในส่วนของท้ายรถค่ะ รถคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคัน ช่วยในการถอยจอดได้อย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะว่าจุสัมภาระได้เยอะขนาดไหนค่ะ ด้านหลังนะคะมีขนาดกว้างมากๆค่ะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางหรือถุงกอล์ฟก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะหลังนะคะ เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ภายในห้องเก็บสัมภาระได้อีกด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยค่ะ มาดูภายในรถกันค่ะ รถสีดำเบาะสีแดงออกแบบมาได้ดูสปอร์ตและโดดเด่น สภาพเบาะยังดีอยู่เลยค่ะ เบาะที่นั่งคู่หน้าสามารถปรับระดับไฟฟ้า และที่นั่งคนขับมี Memory Seat ได้ สอง ตำแหน่งอีกด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction หน้าจอ iDrive มีขนาดใหญ่ถึง แปดจุดแปด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและมีระบบ Navigation นำทาง แอร์ปรับระดับควบคุมแบบแยกซ้ายขวา ด้านข้างคนขับมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ และมีช่องไว้สำหรับใส่แก้วน้ำได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่นั่งด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าจะนั่งได้สะดวกสบายแค่ไหนค่ะ ส่วนที่นั่งด้านหลังค่ะ ห้องโดยสารมีขนาดใหญ่นะคะ เบาะหนังสีแดงสภาพดีมากๆค่ะ รถคันนี้ นอกจากนี้นะคะ ยังมีที่วางแขน พร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำนะคะ สามารถนั่งเดินทางได้อย่างสบายเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือรถ BMW X วัน ราคาไม่ถึง เก้าแสน บาทค่ะ รถคันนี้ย้ำอีกที BMW X วัน สิบแปด ไอ M Sport รถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียง หนึ่งแสน นิดๆนะคะ BSI และ Warranty ยังมีให้คุณจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อยากขับรถ BMW X วัน ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะคะ รถคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ BMW Europa Motor ราชพฤกษ์เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ รถ BMW ทุกคัน คุณภาพคุ้มราคาจับต้องได้ แล้วมาพบรีวิวรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยๆ จากอายได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group หรือสอบถามเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ ทาง Line Official at europa used car ค่ะ อายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ